สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้ นักเรียนรู้ไหมคุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียนฟังเพลงนะคะ ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู หูตาจมูก จมูกตาหู หูตาจมูก ปาก เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนฟังคุณครูแล้วร้องไปพร้อมคุณครูเลยก็ได้นะคะ One two three ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู หูตาจมูกปากปากจมูกตาหูได้ไหมคะ อีกพร้อมกัน อีกครั้งหนึ่ง one two three ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูก จับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู หูตาจมูกปากปากหูตาจมูกตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะอวัยวะส่วนต่างๆ มีอะไรบ้างเอ่ยอวัยวะส่วนต่างๆของเรามีอะไร ตา หู จมูก ปาก อะไรคะ มือ นะคะ นิ้วมือของเราเป็นส่วนประกอบของร่างกายที่สำคัญนะคะ เท้า นิ้วเท้า จับเท้าสิคะ จับเท้า จับนิ้วเท้า อ้าว จับตา eye ตา นะคะ eye ตา อะไรอีก ear หู อะไรอีกคะ nose จมูก มีจมูก mouth ปาก อะไรคะ hand มือ Finger นิ้วมือ นิ้วมือมีกี่นิ้ว เอานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มีกี่นิ้วคะ มี 10 นิ้วนะคะ มี 10 นิ้ว อวัยวะต่างๆของเราอ่ะ เอาชี้ตาก่อน ตา เอาตาเอาไว้ทำไมคะ ตาเอาไว้ดู ดูสิ่งต่างๆ ดูอะไร ดูคุณพ่อ คุณแม่ ดูทีวี ดูเพื่อนนะคะ ตา eye ตา นะคะ ตา เอาไว้ดู ถ้าไม่มีตาเราดูได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องมีตาเอาไว้ดู ดูหนัง ดูโทรศัพท์ ดูหน้าคุณพ่อคุณแม่ตื่น เกิดใหม่ๆปั๊บ เราลืมตาดูโลกเลย ดูหน้าแม่ เวลากินนมแม่ เราต้องดูหน้าแม่ก่อนนะคะ อะไรต่อ หู หูมีกี่หู มีสองหู Ear หู หูไว้ทำอะไร หูไว้ฟังนะคะ เอาไว้ฟัง ฟังอะไรคะ ฟังเพลง ฟังคุณพ่อคุณแม่พูด ฟังเพื่อนพูด ฟังคุณครูพูดนะคะ มีกี่หู มีสองหู สองหู มีสองรู เอาลองปิดหูดูสิ ปิดหูตัวเอง ได้ยินอะไรไหมคะ ไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าเราปิดหู หูไว้ฟัง ปิดตาก็จะมองไม่เห็นนะคะ อีกอันหนึ่งอะไรคะ Nose จมูก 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 จมูกเอาไว้ดมกลิ่นกับหายใจนะคะ ดมกลิ่นกับหายใจ มีกี่รู มีสองรู ปิดจมูก หายใจออกไหมคะ หายใจออกไหม ไม่ออก เพราะว่าเราใช้จมูกหายใจกับดมกลิ่น ดมกลิ่นอะไร ดมกลิ่น ลองสมมุติว่าได้กลิ่นน้ำหอม เราใช้อะไรดมคะ ใช้จมูกดมน้ำหอมนะคะ อีกอันนึง อะไรนี่ ปากนะคะ ปากเอาไว้ทำไม เอาไว้พูด กับเอาไว้กินข้าวนะคะ เอาไว้พูดกับไว้กินข้าว เอาลองปิดปากดูสิ ลองพูด พูดได้ไหมคะ พูดไม่ได้ เอาลองปิดปาก กินข้าวได้ไหม กินไม่ได้นะคะ ปากมีประโยชน์ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ปาก แล้วก็อะไรอีกข้างในปาก สีขาวๆ ฟัน Two ฟัน Tongue ลิ้น ลิ้นในข้างในนะคะ อ้าว ฟันเอาไว้ทำไม เอาไว้สำหรับเคี้ยวอาหารให้มันละเอียดละเอียด กินเข้าไปเสร็จแล้วแล้วเอาใช้ปากเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวให้มันละเอียดแล้วถึงกลืนลงไป ลิ้นล่ะคะ ลิ้นเอาไว้สำหรับชิม รสหวาน รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม รสเย็น รสร้อน เอามาจากลิ้นนะคะ สัมผัสในการรู้รส อีกอันหนึ่ง อะไรคะ มือ มือไว้ทำไม มือเอาไว้จับ จับอะไรคะ จับขนม จับข้าวกิน จับดินสอ จับสมุด จับหนังสือ จับทุกอย่างเลย ถ้าไม่มีมือล่ะคะ จับอะไรได้ไหม ไม่ได้ เป็นมือ เป็นคนมือหงิก มืองอนะคะ จับอะไรไม่ได้เลย สำคัญมาก ทุกอย่างสำคัญหมดเลย ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หัวมาหมดเลยนะคะ อวัยวะต่างๆ แล้วก็สำคัญ สิ่งสำคัญของอวัยวะ ทบทวนหน่อยนะคะ ทบทวนหน่อย อะไรคะ ตา Eye ตาสำหรับเอาไว้ดู ดูใคร ดูสิ่งต่างๆ ดูพ่อ ดูแม่ ดูพี่ ดูน้อง ดูทีวีนะคะ อีกอย่าง อะไรอีกเฮ้ย อะไรอีกเนาะ Ear หู หูเอาไว้ฟังนะคะ ฟังเพลง ฟังคุณพ่อคุณแม่พูด ฟังคุณครูพูด เวลามาเรียนหนังสือต้องใช้หูกับตา ตาดูหูฟัง ตาดูหูฟังนะคะ อีกอันหนึ่ง จมูก Nose จมูก Nose จมูกนะคะ เอาไว้ดมกลิ่นกับหายใจนะคะ สำคัญมากเลย Mouth ปากเอาไว้สำหรับกินข้าว หรือพูด Two ฟัน เอาไว้เคี้ยวอาหารให้ละเอียดละเอียดนะคะ ต่อไป Tongue ลิ้น เอาไว้ลิ้มรส รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม อะไรคะ มือ Hand มือเอาไว้จับ จับสิ่งต่างๆ จับอะไร จับเงิน จับข้าว จับพ่อ จับแม่นะคะ นี่สำคัญมากเลย นะเด็ก เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจ เรามาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง ทบทวน อ้าว One, two, three. ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหูหูตาจมูก ปากตบมือให้ตัวเองหน่อย ถ้าเข้าใจแล้วคุณครูก็จะแจกใบงานให้หนูระบายสีตา วันนี้เอาตาก่อนนะคะ วันนี้เกี่ยวกับตาก่อน ตาเอาไว้ดู เดี๋ยววันต่อไปก็จะเอาจมูก เอาปาก เอาหู เอามือนะคะ วันนี้ให้เอาอะไรก่อน เอาตาก่อนนะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ ใครทำไม่ได้สงสัยให้ถามคุณครู เข้าใจไหมคะ เข้าใจพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ